ดาราชื่อดัง เผยความรู้สึกรับใจช้ำถูกโยงเอี่ยวธุรกิจสีเทาใช้ชื่อแฟนสาวสร้างเว็บพนัน ซ้ำโดนตีตราว่าเป็นโจรทำเอาถูกจับตาหนักหลังก่อนหน้านี้โดนเพจดังออกมาแฉ ดาราพอเปิดเว็บสีเทาสำหรับดีเจเพชรจ้าวิเชียรกุศลมโนมัยที่ก่อนหน้านี้ดันโดนหวยออกถูกชาวเน็ตคาดเดาเต็มๆว่าต้องเป็นเจ้าตัวเนื่องจากตัวย่อและข้อความที่ออกมาใบ้นั้นค่อนข้างชัดเจนและระบุตัวบุคคลได้ จนเจ้าตัวต้องออกมาชี้แจงรัวๆยันไม่เกี่ยวข้องพร้อมพิสูจน์คนที่ติดตามเราจะรู้ว่าเงินดีเจไม่ได้สูงแต่ผลพลอยได้คือพิธีกรทีวีอีเวนต์วันหนึ่งได้เยอะ สมัยก่อนผมมีพิธีกร 9-11 รายการทำมาตั้ง 20 ปีถามว่าทำผลิตภัณฑ์เวย์โปรตีนตั้งแต่ยุคแรกๆเพชรจ้า บอกว่าเห็นเมียรวยก่อนเลยไปทำตามนิวเคลียร์ทำอาหารเสริมลดความอ้วนได้เงินซื้อบ้านได้เป็นร้อยร้อยล้าน ไปบนฮ่องกงจนผมต้องกลับไปบนบ้างสร้างแบรนด์ของผมขึ้นมาสังเกตเด็กรุ่นใหม่ไลฟ์ขายของกัน ทำไม่ถึงปีมีตังจับปอร์เช่เราทำเป็น10 ปีจะซื้อรถสปอร์ตบ้างไม่ได้เหรอทำไมต้องมาสงสัย ยอมรับได้รับผลกระทบหนักเพราะโตมาด้วยน้ำพักน้ำแรงตัวเองเรามั่นใจในอาชีพของเรามาก ภูมิใจที่เราเป็นเราอยู่ดีๆคุณมาทำให้คนมองผมเป็นโจรเป็นผู้ร้ายทั้งที่ผมไม่ได้เป็น เป็นความเศร้าที่สังคมทำกับผมแต่ตัวเองได้ประโยชน์ได้ลูกเพจมากขึ้น แม่เป็นห่วงเตือนเรื่องเว็บพนันยอมรับแม่ผมกลุ้มใจคนเป็นแม่ฟังข่าวแบบนี้ก็ไม่สบายใจทั้งนั้นแหละ ถามหลายคนบอกมึงไม่ได้ทำจะไปซีเรียสจะไปพูดทำไมปล่อยปล่อยไปเดี๋ยวก็เงียบช่วงที่เป็นข่าว แม่โทรมาถามไปทำเว็บพนันหรออย่าไปทำนะผมเป็นคนที่รักแม่มากแม่ใช้ให้ทำอะไร ให้เป็นอะไรก็ทำตามแม่ทุกอย่างเราทำงานมาเยอะเรามีสมบัติไม่ต้องไปพึ่งทางสีเทา